ที่กูทั้งหลายฐานะห้าประการเหล่านี้อันสมณะปรามเทพมานพรหมหรือใครๆในโลกไม่พึงได้ตามปรารถนามีอยู่ห้าประการอย่างไรเล่าห้าประการคือสมณะปรามเทพมานพรหมหรือใครๆในโลก ไม่พึงได้ตามปรารถนาว่าสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาอย่าแก่เลยสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาอย่าเจ็บไข้เลยสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาอย่าตายเลยสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาอย่าสิ้นไปเลย สิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาอย่าวินาศเลยดังนี้ปิกุทั้งหลายสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาย่อมแก่สำหรับปุถุชนผู้มิได้สดับเมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้วเขาก็ไม่พิจารณาเห็นโดยประจักษ์ว่าไม่ใช่สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา จะแก่สำหรับเราผู้เดียวเท่านั้นโดยที่แท้แล้วสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาย่อมแก่สำหรับสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุติการรูบัติก็เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้วเราจะมามัวเศร้าโศกกระวนกระวาย ร่ำไรรำพันทุบอกร่ำให้ถึงความหลงไหลแม้อาหารก็ไม่ย่อยกายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงักพวกอมิตรก็ดีใจมิตรสหายก็เศร้าใจดังนี้ปุถุชนนั้นเมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้วย่อมเศร้าโศกกระวนกระวาย ร่ำไรรำพันเป็นผู้ทุบกร่ำให้ย่อมถึงความหลงไหลนนพิกุทั้งหลายเ,นนเรากล่าวว่ากูุชนผู้ไม่ได้สดับนี้ถูกลูกสอนแห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงแล้วทำตนเองให้เดือดร้อนอยู่ดังนี้พิกุทั้งหลายสงสารน,นี้กำหนดที่สุด เบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้เมื่อเราสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกัน้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกท่องเที่ยวไปมาอยู่ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏแก่เธอทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสสำคัญความก้อนั้นเป็นอย่างไรน้ำตาที่หลั่งไหลของพวกเธอผู้ท่องเที่ยวไปมาคร่อมกรวนร้องไห้อยู่ เพราะประสบกับสิ่งที่ไม่พอใจเพราะพระพรากจากสิ่งที่พอใจโดยกาลนานนี้กับน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่สิ่งไหนจะมากกว่ากันปิกกูทั้งหลายน้ำตาที่หลั่งไหลออกของพวกเธอผู้ท่องเที่ยวไปมาโดยกาลนานนี้แหละมากกว่าส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ ไม่มากกว่าเลยพวกเธอได้ประสบมรณะกรรมของมารดาตลอดกาลนานน้ำตาที่หลั่งไหลออกของพวกเธอผู้ประสบมรณะกรรมของมารดาคร่ำครวญร้องไห้อยู่เพราะประสบสิ่งที่ไม่พอใจเพราะพระดพลากจากสิ่งที่พอใจนั่นแหละมากกว่าส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลย พวกเธอได้ประสบมรณกรรมของบิดาของพี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาวของบุตรของธิดาความเสื่อมแห่งญาติความเสื่อมแห่งโภคะพวกเธอได้ประสบความเสื่อมเพราะโรคตลอดกาลนานน้ำตาที่หลั่งไหลออกของเธอเหล่านั้นผู้ประสบความเสื่อมคร่ำครวญร้องไห้อยู่ เพราะประสบสิ่งที่ไม่พอใจเพราะพลาดพลากจากสิ่งที่พอใจนั่นแหละมากกว่าส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลยข้อนั้นเพราะเหตุใดเล่าเพราะเหตุว่าสงสารน,นี้กำหนดที่สุดเบื้องตน้นเบื้องปลายไม่ได้เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกัน้นมีตนาเป็นเครื่องผูกท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏสัตว์เหล่านั้นได้เสวยทุกข์ความเผ็ดร้อนความพินาศได้เพิ่มพูนป,ปัตตบีที่เป็นป่าชา้าตลอดกลาลนานเหมือนฉะนั้นปิกกุทั้งหลายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวงพอแล้วเพื่อจะกลายกำหนัดพอแล้ว เพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ภิกขุทั้งหลายเพราะไม่รู้ถึงเพราะไม่แทงตลอดซึ่งอริยสัจสี่อย่างเราและพวกเธอทั้งหลายจึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏต,ตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้ภิกขุทั้งหลายอริยสัจสี่อย่างเราไหนเล่าสี่อย่างคือ เพราะไม่รู้ถึงไม่แทงตลอดซึ่งอริยสัต์คือทุกข์อริสัต์คือเหตุให้เกิดทุกข์อริสัจคือความดับไม่เหลือของทุกข์อริสัจคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์เราและพวกเธอทั้งหลายจึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัตตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้ดังนี้ อนุนตถาคตได้บอกแล้วไม่ใช่หรือว่าสัตว์จะต้องพลัดพรากจากกองรักของชอบใจทั้งสิ้นสัตว์จะได้ตามปรารถนาในสังขารนี้แต่ที่ไหนเล่าข้อที่สัตว์จะหวังเอาสิ่งที่เกิดแล้วเป็นแล้วมีปัจจัยปรุงแต่งแล้วมีการแตกดับเป็นธรรมดาว่าสิ่งนี้อย่าฉิบหายเลย ดังนี้ย่อมไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้เป็นได้สัตว์ทั้งปวงทั้งที่เป็นคนหนุ่มคนแก่ทั้งที่เป็นคนพานและบัณฑิตทั้งที่มั่งมีและยากจนล้วนแต่มีความตายเป็นที่ไปถึงในเบื้องหน้าเปรียบเหมือนภาชนะดินที่ช่างหม้อปั้นแล้วทั้งเล็ก และใหญ่ทั้งที่สุกแล้วและยังดิบล้วนแต่มีการแตกทําลายเป็นที่สุดฉันใดชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลายก็มีความตายเป็นเบื้องหน้าฉะนั้นวัยของเราแก่งอมแล้วชีวิตของเราริปหลี่แล้วเราจากละพวกเธอไปสาระของตัวเองเราได้ทําไว้แล้ว ภิกขุทั้งหลายพวกเธอจงเป็นผู้ไม่ประมาทมีสติมีศีลเป็นอย่างดีมีความดำริอันตั้งไว้แล้วด้วยดีตามรักษาซึ่งจิตของตนเถิดในธรรมวินัยนี้ภิกขุใดเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วจากราชาสงสารทำที่สุดแห่งทุกได้ ภิกขุทั้งหลายเราแลเป็นผู้ฉลาดในเรื่องโลกนี้ฉลาดในเรื่องโลกอื่นเป็นผู้ฉลาดต่อวัตตะอันเป็นที่อยู่ของมารฉลาดต่อวิวัฏฏะอันไม่เป็นที่อยู่ของมารเป็นผู้ฉลาดต่อวัตตะอันเป็นที่อยู่ของมรตยูฉลาดต่อวิวัฏฏะอันไม่เป็นที่อยู่ของมรตตยู ชนเหล่าใดถือว่าเรื่องนี้ควรฟังควรเชื่อข้อนั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นสิ้นกาลนานทั้งโลกนี้และโลกอื่นตถาคตผู้ทราบดีอยู่ได้ประกาศไว้ชัดแจ้งแล้วทั้งที่ที่มานไปไม่ถึงและที่ที่มรุตยูไปไม่ถึง ตถาคตผู้รู้ชัดเข้าใจชัดได้ประกาศไว้ชัดแจ้งแล้วเพราะความรู้โลกทั้งปวงประตูนครแห่งความไม่ตายตถาคตเปิดโล่งไว้แล้วเพื่อสัตว์ทั้งหลายเข้าถึงถิ่นอันกเกษมกระแสะแห่งมารผู้มีบาปตถาคตปิดกั้นเสียแล้วกำจัดเสียแล้วทําให้หมดพิษสงแล้วปิกกูทั้งหลายพวกเธอทั้งหลาย จงเป็นผู้มากมุมด้วยปราโมทปราถนาธรรมอันกเกษมจากโยกะเถิดอิตถพิคเวอริยสาวโกปฏิจจสมุปบาทันเยวะสาธุกังโยนิโสมนสิการโรติภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียวดังนี้ว่าอิมัตสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัตสุปปาทาอิทังอุปปัชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัตสงอสติอิทังนโหโตติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัตสนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปยะทิทังได้แก่สิ่งเหล่านี้ Uh, which are uh, but